มันเป็นเรื่องปกติไอ้น้องอัชรวิทย์นี่ก็เลิกล้อกูไม่เลิกซะด้วยอ่าเอาไปตามใจล้อให้มันได้นานๆแล้วกันอย่าให้เห็นว่าลืมเดี๋ยวจะล้อคืนว่าลืม ต่อให้เธอขาดเขาเธอก็ไม่เลือกคนแบบเราอยู่ดีเออ ทำไมเรามาเศร้ากันจังนี่วันนี้ ใครแม่งเอาด่านนี้มาอีกแล้วนะไอเคียวเคียวโอชัวป้าเปอ แน่นอนจากทรงแล้ว ไม่น่ามีคนอื่นเอามาแล้วล่ะ เอามาอย่างกับบ้านมันทำด่านนี้เป็นอาชีพอะไอเคียวเคียวโออะ บ้านมีเป็นโกดังวะเนี่ยด่านบ้านผลิตด่านนี้ป่าวะ โอ้ เซียมซีผมสุ่มกี่รอบก็ได้แต่โชคร้ายฮะนั่นแหละฮะ มาแล้วครับสวัสดีครับผมด่านนี้ผมว่ามันง่ายสุดแล้วนะง่ายสุดแล้วฆาตกรอะง่ายสุดแล้วโล่งๆเลย survivor นี่ก็โล่งๆทำอะไรไม่ได้ เออเห็นไหม ยับไปหนึ่งคนเจ้าของด่านปะ เป็นไงเอามาดีนักโดนไปดิหนึ่งที เป็นโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บอะไรดีครับเนี่ยแขนผมหายมันจะหายไปได้ยังไง อ้าวโดนซะแล้วเปิดก่อนไม่ได้เปรียบเป็นไงเรา เปิดก่อนไม่ได้เปรียบตัวอะไรวะฆาตกรอะ มาดิจาน ผมว่า iPhone สิบเก้า Pro Max น่าใช้มากนะครับผมว่าอย่างนั้นฮะมันออกแล้วเหรอฮะเฮ้ย ไปเอามาจากไหนเนี่ย จริงปะเนี่ยยังไม่มาไม่ใช่เหรอวะใครวะลินเหรอ ลินแล้วเหรอ เออ อยู่ดีปุ่มเดินมันก็หยุดไปเลย ผมควบคุมฝันได้แต่มันน่ากลัวฮะพอควบคุมฝันได้ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรวะ แถบแถบโหลดเกมแล้วเล่นไม่ได้สักเกมฮะใจเย็นๆก่อนนะฮะ ใจเย็นๆนะฮะน้องเขาอะฮะฆาตกรมึงใจเย็นๆนะห้าเครื่องยังไม่ได้ปั่นเลยเอาลบไปสองซะละ ไงมันเดินไปทางผมวะ อยู่ดีๆปุ่มหยุดมันก็เดินไปเลยปุ่มเดินมันก็หยุดไปเลย เฮ้ย ชื่ออะไรก็ช่างเรียกไอ้หยอยฮะใช่ไหม มันชื่อ Leatherface มั้ง ขอบคุณมีกุญแจด้วยเตรียมออกใช่ไหมรู้นะ พี่เป็นน้องของช่องนี้หรือเปล่าครับอยู่ดีๆก็ stream แต่เห็นช่องนั้นปาระเบิดใส่หน้าตัวเองตลอดดีอาร์ติคชันนะช่องไหนวะปาระเบิดใส่หน้าตัวเองมันบ้าเปล่า จำไว้ด้วยบอลไทม์ใครช่วยชีวิตไว้จำไว้ด้วยจำไว้ด้วย เออโดนตัวเองแม่งเอ้ย เออ ฝากชื่อช่องมันไว้ฮะน้องกล้องแปะชื่อช่องมันไว้หน่อยไอ้ที่มันระเบิดใส่หน้าตัวเองอ่ะผมอยากไปดูสเต็ปการจูแล้วปาระเบิดใส่หน้าตัวเองมันทำได้ไงวะ ใครไปสอนไปสั่งไปสอนให้มันระเบิดใส่หน้าตัวเองมันบ้าหรือเปล่าไอ้นั่นน่ะมันบ้าหรือเปล่า คนบ้าอะไรจูกอยู่ดีก็ยากอยู่ละยังไประเบิดใส่หน้าตัวเองต้มไม่มองไม่เห็นให้มันจูกยากเข้าไปอีกมันบ้าคนนั้นน่ะใครวะ ช่องไหนวะอย่าให้เห็นอย่าให้เห็น จงมาอยู่กับผมนะผมไม่ไป นิ้วหลุดครับต้องมีไม้โทนิ้วหลุด นี่จะเล่นมุกอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมคุณคุณผู้ชมเป็นคนตลกอะฮะหรือยังไงฮะ คุณผู้ชมตลกอะฮะ ใครเลื่อยตัดหญ้าแถวนี้วะ ด่าตัวเองอีกหนึ่งอะไรด่าอะไรผมผมไม่เคยทำระเบิดใส่หน้าก่อนใส่ร้ายกันอีกแล้วน้องเบียร์ไวเลนนะใส่ร้ายกันอีกนะติดตามกันแบบนี้ใส่ร้ายกันใส่แล้วใส่ร้ายกันซะแล้ว ใส่ร้ายกันซะแล้ว เกียวเกียวผู้ใช้ระเบิดคุ้มสุดแม่งปาใส่เพื่อนหมดไอ้นั่นไม่คุ้มหรอกคุ้มมันอะเอาความฮามันอะ ไอ้คุ้มในแบบน่าจะไม่คุ้มหรอกมันปาเล่นสนุกเฮฮาเนี่ยมันโดนอีกแล้วเห็นไหมน่ะ เห็นมันโดนอีกแล้วน่ะ ไอ้หย่อยแม่งเดินเร็วมากเลยตัวเนี้ย เข้าตู้หนึ่งไปทีฮะสเต็ปตู้สเต็ปตู้ ยังไงยังไงยังไง โอ้ มาทางนี้ทำไมเราไอ้บ้า ดีนะชุดเดวิดผมมันสีเขียวกลืนกับหญ้าเนี่ย ไม่งั้นนะมันเห็นแล้ว เฮ้ยไอ้เคียวเคียวปาระเบิด ฆาตกาศนี่คือไอ้หย่อยฮะฆาตกรเปล่า อ๋อฆาตกรกูอ่านเป็นฆาตกาศเฉยเลย เจ็บปวดกับคำว่าลาหมดศรัทธากับคำว่ารัก อ่ะใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะ คนไปไหนกันหมดแล้ว <laughs> stream เวลานี้เนี่ย stream มันไปแจ้งเตือนเหรอวะ ใช่ เราเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวแต่ทำไมเราถึงยังมองหาความรัก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ตอนนี้ผมรู้ว่าต้องปั่นไฟแล้วล่ะดูจากทรงแล้วน่าจะไม่รอดแล้ว น่าจะลบหนึ่งอะตอนนี้ ผมว่าลบหนึ่ง มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ เฮ้ย แตกสอง สวยพี่สวย วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนโอ้โหไปไกลมากอย่าบอกแล้วลงห้องวีด้วยกันน่ะ งานเข้าเลยนะใช่แน่ๆใช่หรือเปล่า ใช่แล้วชิบหายแล้วมันเดินลงมาแล้ว เฮ้ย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  ไม่กลัวหรอ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยกูลอยได้ไงเมื่อกี้ <laughs> เกมแม่งบั๊ก เฮ้ยอะไรอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไร <laughs> บั๊กอะไรอะบั๊กอะไรอะ <laughs> บั๊กอะไรอะ <laughs> บั๊กอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> มึงเคยเห็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะเฮ้ยเจ็ดสิบสองได้ด้วยเอาดิเอาดิยังไงยังไง <laughs> อะไรวะบั๊กอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยบั๊กอะไรวะตีไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ยฆาตกรไม่ตีไม่โดนเลยคุณผู้ชม บั๊กอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยบั๊กอะไรวะ เกมแม่งบั๊กอีกแล้ว ผมไม่เคยเจอเลยบั๊กแบบเนี้ย นี่มันเป็นบั๊กแบบไหนกันครับเนี่ย อะไรวะ อยู่ดีๆก็ลอยกระตุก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 ลอยขึ้นมาแล้วฆาตกรแม่งตีไม่โดนด้วยนะ โอ้โคตรเท่เลยผมเจ็ดสิบสองเลยด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวตัดไฮไลท์อะคลิปเนี้ย <laughs> อย่างจี้เลย ฆาตกรแม่งตีไม่โดนฆาตกรเห็นเป็นมุมมองไงวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะ เพื่อนเมื่อกี้เห็นเหมือนกันเล่าเห็นเราว่าเมื่อกี้ อะไรวะน่ะ ตัวผมแม่งลอยเฉยเลย อะไรวะ บั๊กอะไรก็ไม่รู้ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ย <laughs> อย่างจี้เลย ฆาตกรมันตีไม่โดนอ่ะ <laughs> มาอีกแล้วฆาตกรบอกไอ้ห่านี้แม่งบั๊กอีกแล้วปะเนี่ย ยังไงยังไงยังไง หลอนจัดเลยฆาตกรแม่งหลอนแล้วมั้งเมื่อกี้ไม่บั๊กแล้วอ่ะโอ้โหจบละ
Nice.
Easy.
ร้ายกาจนักนะ
I think we did a pretty good job so far.
ใครเสียงฟ้าร้องที่ไหนวะอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ระเบิดโทเทม เอาไว้เขียวเขียวโอ้ คนเขาจะปั่นไฟอีกแล้วเนี่ย แม่งลากฆาตกรมาหาผมปะเนี่ย เร็วเร็วเร็วเราจะตายห่ากับยกตี้แล้วนะเร็วเมื่อกี้บั๊กช่วยผมไว้ตั้งนาน รู้สึกหวั่นไหวไปทั้งตัวฮะ อ้าวแตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเพื่อป้องกันการบั๊กแบบเมื่อกี้ผมจะวิ่งออกมาก่อนนะ ได้ไหม ยังไง อ่านทำไมครับอ่านอะไรวะ โอ้ยโดนไปแล้วว่ะเอาว่ะโดนแล้วโดนแล้วฆาตกร ดูไล่กระต่ายหรือไล่ผมคนเดียวฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วฮะ บักบักบักจะเหลือเหรอฮะเมื่อกี้ เคยมีความรักแต่เมื่อก่อนอกหักบ่อยเลยไม่คิดจะมีความรักอีกเลยกลัวความรักมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ฮะฮะอะไรเล่าเมื่อกี้บอกว่ามันบัก เขามาก็เจอฆาตกรไม่เห็นไหมกันตึงเกินตึงเกิน มันบักมันบัก มันเป็นปกติของเกมนี้ปกติ เฮ้ย บักตัวลอยใช่ไหมพี่ดิวใช้คาถาลอยได้ผมไม่ได้ใช้มันลอยเอง แฮร์รี่พอตเตอร์เสกผมลอยเองเมื่อกี้ เครื่องปั่นไฟคงอาการหนักใช่ไหมผมก็ว่าอย่างนั้น ชอบบั๊กนี้ หัวจะปวดบั๊กนี้นะ ผมอยากให้ NetEase เอาตัวเนมิซิสหรือเวสเวสเกอร์เข้าจังฮะน่าจะอีกดาวถ้าจะเอาเข้าไม่รู้จะเอาเข้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เผื่อๆจะยังไม่เอาเข้าก็ได้นะ เอาเมื่อกี้กูหยิบระเบิดแล้วไม่ใช่หรออ๋อติดมาแล้ว ยก แล้วระเบิดมันใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมระเบิดใช้ไม่ได้อะเมื่อกี้ผมหยิบระเบิดออกมาแล้วนี่ เฮ้ยโนวันปะเนี่ยเฮ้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 ยยังไงยังไงยังไง ทำไมปุ่มระเบิดมันใช้ไม่ได้วะ ผมไปติด ulti skill อะไรมันปะเนี่ย ทำไมผมใช้ระเบิดไม่ได้อะ เอาไปหนึ่งพัน ไม่มีโรวันเทสแล้ว ไม้แม่งไปไหนหมดวะ ใครแม่งเปไม้หมดแบบเลยวะเนี่ย กูจะเล่นอะไรเลยทีนี้ ว้าย <laughs> โดนมันหลอกไฟ มีคนส่องไฟฉายให้ไหมโอ้โหแม่งอยู่กันห่างมาก บั๊กอีกแล้วเหรอเป็นครั้งแรกที่ผมทำการเติมซื้อตัวละครไมเคิลมาเยอร์ในเซิร์ฟหลักจริงปะเนี่ย ถ้า NetEase เปลี่ยนท่าเดินจะเจ็ดสิบสองยากขึ้นแน่นอนโอ้ยผมเจ็ดสิบสองได้ทั้งสองท่าเลย ท่าเดินแบบเก่าแบบใหม่อ่ะผมเจ็ดสิบสองได้หมดเลย ลืมใช้ตายง่ายมันไม่มีให้กดไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้มีหรือเปล่าระเบิดมันยังให้ผมกดเลย ผมเพิ่งสังเกตว่ารูปตัวละครเรากับตัวละครของคนอื่นมันจะเปลี่ยนไปเหมือนในคอมเลย พัฒนาเกือบเหมือนในคอมแล้วเนี่ยอันนี้นานแล้วครับน้องนักน้องเคลคือจะออกได้อีกแล้วอะไรวะ มันเป็นรอหน้าประตูปะเนี่ย
Staying up tonight and I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying, babe, wanna meet up? I'm in the club, but I'm done now. Can I come up? Saying, of course you can come by. I don't know why, but you sound shy. Oh, you're alright. Mm, oh, you're alright.